มันก็ 5 ไร่กว่านี่ล่ะ
5 ไร่กว่า ครับผม เฮาก็เอามาเฮ็ดเกษตรผสมผสานทั้งเบิดเลยบ่พ่อ
แม่น
เอาพ่อครับ บาดใช้งบเฮ็ดทั้งเบิดนี่ประมาณจักบาทพ่อนี่ เฮาเฮ็ดใหม่นี่ บ่อมันนี่พ่อได้ฮองผ้ายางบ่พ่อ
ตัวนี้
เริ่มแรกนี่เฮาให้อาหารแบบใดพ่อบาด เริ่มแรก
อาหารน้อยๆ เม็ดน้อยๆ นั่นแหล้ว
โอ้ อาหารเม็ดเล็กก่อนบ่พ่อ
แม่น ก็มาเม็ดสองล่ะ
โอ้ เป็นอาหารกบเลยบ่ โดยตรงเลย
บ่
สวัสดีครับพี่น้องครับ มื้อนี้มาพ้อกับบ่าวนองในช่องกบปลาพารวยนะครับพี่น้องเนาะ มื้อนี้บ่าวนองก็จะพาพี่น้องนี่ครับผม มาเบิ่งสวนว่าพ่อเพิ่นมาเฮ็ดใหม่นะครับเนาะ ตรงนี้แต่ก่อนจะปลูกผักกะแยงครับพี่น้อง พ่อเพิ่นก็จะเอามาเฮ็ดเป็นโซนเลี้ยงกบครับ เอากบมาขยายใหม่นะครับเนาะ พิกัดแปลงนี้ก็อยู่บ้านบกขี้ยางเนาะครับเนาะ ตำบลหนองหัวช้าง อำเภอกันทรารมย์ จังหวัดศรีสะเกษครับพี่น้องครับ เดี๋ยวมื้อนี้บ่าวนองก็จะพาพี่น้องมาหาคุณพ่อเพิ่นเนาะครับเนาะ ปลูกผักกะแยงเลี้ยงปลาครับพี่น้อง อยู่นี่เนาะครับเนาะ เพราะว่าบ่าวนองก็มาเล่นนำพ่อหลายเทื่อแล้ว นี่ครับคุณพ่อ พ่อครับ สวัสดีครับผม
สวัสดี
ครับ พ่อชื่อพ่อหยังเนาะ
พ่อทองเรียน
ครับผม ครับผม นี่ครับพี่น้องครับ บ่าวนองก็จะพาพี่น้องมาเล่นนำพ่อทองเรียนเนาะครับเนาะ นี่ครับพ่อ พ่อเลี้ยงกบบ่พ่ออยู่หม่องนี้
แม่น
โอ้ ครับพ่อครับ พ่อพาย่างชมทางนี้แหน่ครับพ่อ โซนทางนี้พ่อเฮ็ดใหม่แม่นบ่พ่อนี่
แม่น เฮ็ดใหม่โลด
โอ้ นี่ครับพี่น้อง พ่อเพิ่นเฮ็ดใหม่เด้อครับพี่น้องเด้อ ตรงนี้จะเป็นพ่อพันธุ์บ่พ่อนี่ครับ
พ่อพันธุ์แม่พันธุ์มัน
โอ้ พ่อจะเอามาจากฝั่งทางพุ้นบ่พ่อ
แม่น
โอ้ นี่ครับพี่น้อง
นั่นโคบกันอยู่
ครับครับ แต่กี้บ่าวนองพาพี่น้องไปเบิ่งโซนทางนั้นเนาะพ่อเนาะ
แม่น
นั่นครับ โซนทางนั้น นี่ครับ บ้านพ่อเพิ่นก็จะเปลี่ยนมาเฮ็ดทางนี้ครับผม นี่พ่อเพิ่นจะมาเฮ็ดอยู่ฝั่งทางนี้เด้อครับพี่น้องเด้อ นี่มาเบิ่งเลย โซนทางนี้พ่อก็จะเฮ็ดใหม่ทั้งเบิดเลย ประมาณจักโตครับพ่อนี่อยู่ไอ้กบใหญ่นี่พ่อ
200 บ่
200 ตัว นี่ครับ ตัวนี้ก็จะเป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ได้เลยเห็นบ่พ่อนี่
แม่น
โอ้ เบิ่งพี่น้อง เอาพ่อครับ บาดพื้นที่ของพ่อนี่ทั้งเบิดนี่ประมาณจักไร่พ่อ
มันก็ 5 ไร่กว่านี่ล่ะ
5 ไร่กว่า ครับผม เฮาก็เอามาเฮ็ดเกษตรผสมผสานทั้งเบิดเลยบ่พ่อ
แม่น
โอ้ นี่ครับพี่น้อง โซนทางนี้จะมีกบใหญ่ นี่พ่อเพิ่นก็จะเอามาขยายพันธุ์ เพาะพันธุ์ใหม่เนาะพ่อเนาะ
แม่น
โอ้ ตรงนี้เตรียมบ่อไว้นี่เพื่อจะให้เพิ่น
เอามาใหม่ติ ไข่ใหม่
อ๋อ เวลาเฮา พ่อเพิ่นจะเอามาจับคู่ประมาณจักคู่พ่ออยู่หม่องนี้
มาจักในราว 20 กว่านี่ล่ะ
อ๋อ 20 กว่าโต
บ่ละ 20 กว่าโต ทั้งตัวผู้ตัวแม่มัน
เวลาเฮาได้ไข่แล้ว บาดนี้เฮาก็จะเอาแม่เพิ่นออกบ่พ่อ
แม่มันออกแล้วบัด
อ๋อ เฮาก็จะเอาแม่เพิ่นมาปล่อยไว้ทางพี้
แม่น
ครับ พ่อเริ่มได้จักเทื่อละพ่อนี่ กบเฮานี่
ม่วนนี่บ่ ม่วนเฮ็ดใหม่ เทื่อแรกนี่เทื่อสองนี่
โอ้ นี่บ่พ่อ เทื่อสองบ่พ่อนี่ หรือเทื่อแรก
เทื่อแรกตัวนี้
โอ้ เทื่อแรก เบิ่งหันนี่บ่พ่อ พ่อเฮ็ดนี่
แม่น
ครับ รุ่นนี้ประมาณจักอาทิตย์พ่อนี่ กบรุ่นนี้
ห่วย มันสิได้เดือนละบ่
โอ้ 1 เดือนเด้อพี่น้องเด้อ พ่อเพิ่นขยายพันธุ์ใหม่ ตรงนี้ โอ้ เริ่มแรกนี่บ่พ่อ
แม่น
20 กว่าตัว เฮาไปเอามาแต่ไสจ้อยพ่อนี่
พุ้นแล้ว มาแต่บ่อตะบิดพุ้น
โอ้ เฮาไปซื้อพ่อพันธุ์แม่พันธุ์มาก่อน
แม่น
ครับผม นี่ครับพี่น้อง พ่อเพิ่นก็จะไปซื้อลูกกบมาก่อน รุ่นนี้พ่อขายเป็นโลแล้วบ่พ่อนี่
ยัง
โอ้ ยังขายเป็นโตอยู่
ขายเป็นโตแหละ
โตละจักบาทพ่อนี่ ถ้าเป็นรุ่น
มันโตละ 5 บาทแล้วบ่รุ่นนี้
โอ้ รุ่นนี้เฮาจะขายให้เป็นโตละ 5 บาทเนาะ
แม่น
ครับพี่น้อง โอ้ เอาพ่อครับ บาดใช้งบเฮ็ดทั้งเบิดนี่ประมาณจักบาทพ่อนี่ เฮาเฮ็ดใหม่นี่ โซนทางนี้
แพมันก็จักไม้ละสองไม้บ่ สองไม้
โซนทางนี้เฮาจะมาเฮ็ดใหม่เนาะพ่อเนาะ
แม่น
นี่ครับพี่น้อง พ่อเพิ่นก็จะเริ่มมาเฮ็ดใหม่อีก ทางนี้ก็จะเป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์อีกแม่นบ่พ่อ
แม่น เป็นก็ได้ เพราะว่ามัน อันนี้ล่ะ ใหญ่ล่ะ
รุ่นนี้เฮาก็จำหน่ายเป็นโลก็มีแม่นบ่พ่อนี่
เป็นโลละม่วน
ครับ ม่วนนี่สิสั่งเป็นโลเนาะพ่อเนาะ อู้ ประมาณจักพันตัวอยู่บ่พ่ออยู่นี่นี่
บ่ถึงดอก
บ่ถึงบ่พ่อ
ราวจัก 400 ถึง 500 นี่ล่ะ
โอ้
แนวขายไปนำเรื่อยๆ
ครับ แต่ว่าก็หลายเนาะพ่อเนาะ
หลายอยู่ติ
ตัวใหญ่ พู้นครับพี่น้องเบิ่งโซนทางนี้ แต่ก่อนพ่อเพิ่นจะเอาไปไว้ฝั่งทางพุ้นเนาะพ่อเนาะ
แม่น มันฮกแล้ว
โอ้ ก็เลยเอามา
เอามาไว้ทางมันแปนนี่ล่ะ
ขยายพันธุ์ทางพี้ใหม่ เอาแต่ก่อนหม่องนี้พ่อปลูกผักกะแยงบ่แม่นบ่พ่อ
แม่น
คิดจั่งใดพ่อบาดเฮาคือจั่งจะมาเฮ็ดกบหม่องนี้นำบาด
ว่ามันแปนแล้ว
ก็คิดว่าอยากขยายพันธุ์ออกเรื่อยๆ แม่นบ่พ่อนี่
แม่น
ครับผม เบิ่งโซนทางพี้เด้อพี่น้องเด้อ อุ้ย เป็นตาออนซอนแฮง นี่พ่อเพิ่นก็เลี้ยงกบอยู่ตรงนี้ เอาพ่อเฮ็ดอันบ่อมันนี่พ่อได้ฮองผ้ายางบ่พ่อ
ตัวนี้บ่ได้ฮอง
โอ้ ปล่อยเลย
ปล่อยเลย
ครับผม ก็คือเฮาจะบ่ได้ฮองผ้ายาง
แม่น เพราะว่าเอาน้ำผักกะแยงมาก็ได้
อ๋อ ข้างๆ นี่ก็ปลูกผักกะแยงใส่
แม่น
โอ้โห ครับพ่อ ข้างๆ นี่ก็ปลูกผักกะแยง เอาพ่อครับ บาดเฮาเอาผักกะแยงมาปลูกลงในนี้ได้บ่บาด
บ่แล้ว
โอ้
ปลูกบ่ได้ติ มันเหยียบมันเบิด
ครับ โอ้ย ก็คือเฮาถ้าเลี้ยงกบก็คือเลี้ยงกบเลย
เลี้ยงกบเลยติ
มาอยู่นำกันบ่ได้ ก็คือเพิ่นจะเหยียบมุ่นเบิดเนาะพ่อเนาะ
เหยียบมุ่นเบิดแหละ
ครับ นี่ครับพี่น้อง โซนทางนี้ อู้ เบิ่งเลย พ่อเฮ็ดจักคนครับพ่ออยู่นี่บ้านนี่
ผู้เดียว
โอ้ คือเก่งแท้น้อบาด เบิ่งพี่น้องเบิ่ง พ่อเพิ่นเฮ็ดอยู่โซนทางนี้ เทิงก็เป็นมีกบใหญ่กบน้อยเนาะพ่อเนาะ
แม่น
ก็จำหน่ายได้เด้อพี่น้องเด้อ ผู้ใดสนใจนี่ก็ติดต่อพ่อเพิ่นได้ เริ่มแรกนี่พ่อเพิ่นเอามาแค่ 20 กว่าโตเนาะพ่อเนาะ
แม่น
เฮาก็เอามาขยายพันธุ์ แล้วก็จำหน่ายประจำเนาะพ่อเนาะ
ท่อนตัว
โอ้ สุดยอดครับพี่น้อง เดี๋ยวจะมาเบิ่งกบเล็ก ป๊าด กบน้อยพ่อนี่คือหลายแท้พ่อบาด ตัวละ 5 บาทเด้อพี่น้องเด้อ กบน้อยนี่ ผู้ใดสนใจ คุณครับ รอบเดียวแม่นบ่พ่อนี่ รอบแรกเลยแม่นบ่นี่
รอบแรก
ป๊าด รอบแรกเด้อพี่น้องเด้อนี่ ตรงนี้เฮาประมาณจักงานพ่อนี่ เฮามาเฮ็ดนี่ถึงงานบ่
บ่นะ บ่ถึงดอก
ครับผม เพราะว่าตรงนี้ก็แค่เอามาเฮ็ดหม่องผักกะแยงเก่าเนาะพ่อเนาะ
แม่น
ครับ แล้วก็เอามาขยับขยาย ขยายออกเรื่อยๆ นี่ครับพี่น้องเบิ่ง พู้น ซุมื้อนี่ โอ้ย เป็นตาเบิ่งแฮง ตรงนี้ก็ได้ปูผ้ายางบ่พ่อนี่
ตัวนี้ปูอยู่นี่ม่วน
โอ้ ตัวนี้ปูอยู่ เอาครับ บาดเฮาใส่งบเบิดจักบาทก็พอ
ม่วน
พัน ผ้ายางใหม่นี่
ได้เหล้า 2,000 อยู่ดอก ทั้งแพทั้งหยังนี่
อ๋อ เฮาก็ซื้อแพมาใหม่อีก
แม่น
ครับ เฮาก็เอาสแลนนี่มุงกันนกบ่พ่อนี่
บ่จักนกเฮ็ดฮ่มให้มานำแหล้ว
อ๋อ เฮาต้องเฮ็ดฮ่มไว้นำแน่
ย้านนกเจ้า <laughs> นกก็สิมาลง
เจ้าโลดพ่อเนาะ เบิ่งพี่น้อง เฮาก็ต้องเฮ็ดสแลน พอบ่ได้ให้ล่อตาล่อใจเพิ่นแน่เนาะพ่อเนาะ
ว้าย
นี่ครับ ถ้าแนมเห็นเฮ็ดอันนี้หลายก็เพิ่นก็สิลงมาเอาเฮาเนาะ เนาะพ่อเนาะ
โอ้ย บ่ นกสมปี นกกด นกอันนี้ที่มันมาลง
ครับผม โอ้ย คือตาออนซอนแต่พ่อบาด เบิ่งพี่น้องเบิ่งพุ้น แซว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 อยู่ครับพี่น้อง มีแต่กบ รุ่นนี้ก็เลี้ยงแบบธรรมชาติเลยแม่นบ่พ่อ
ต้นตัว
ครับผม เอาพ่อครับ บาดใส่อาหารนี่ต่อเดือนนี่เปลืองบ่พ่อ ใส่ให้กบเฮานี่
มันก็บ่เปลืองปานใดแหล้ว ก็แล้วแต่มื้อมัน
ครับ
มื้อให้มื้อบ่ให้ <laughs> แล้วแต่มื้อ มื้อใดยากก็บ่ได้ให้มัน
ครับ โอ้ ก็แล้วแต่มื้อเลย
แล้วแต่มื้อ
ครับ เริ่มแรกนี่เฮาให้อาหารแบบใดพ่อบาด เริ่มแรก
อาหารน้อยๆ เม็ดน้อยๆ นั่นแหล้ว
โอ้ อาหารเม็ดเล็กก่อนบ่พ่อ
แม่น ก็มาเม็ดสองล่ะ
โอ้ เป็นอาหารกบเลยบ่ โดยตรงเลย
บ่ อาหารปลา
โอ้ เอาอาหารปลาดุกให้ก็ได้
แม่น
ครับผม บ่จำเป็นว่าต้องเน้นอาหาร
บ่
กบอย่างเดียว
บ่แล้ว
โอ้ ก็คือเฮาเลี้ยงปลาไว้นำ แล้วเฮาก็เอามาให้กบนำ
แม่น
ครับผม นี่พี่น้อง ของพ่อเพิ่นว่า เดือนหนึ่งเฮาสิใช้ประมาณจักสอบพ่อบาด
จักแล้ว บ่ได้คำนวณมัน
โอ้ แล้วแต่
แล้วแต่
ครับ ให้กินบ่ให้กินแน่
ให้กินแน่บ่ให้กินแน่ไปติ
ครับผม นี่พี่น้องเบิ่งโซนทางนี้ เป็นตาเบิ่งแฮงเด้อครับเด้อ นี่โซนทางนี้ครับ นี่ครับ แต่ก่อนจะเป็นป่าผักกะแยงแนวนี้เนาะพ่อเนาะ
แม่น
ครับ โซนทางนี้ก็ยังผักกะแยง ยังดำไปคือเก่า นี่ครับ ก็จะมาเฮ็ดบ่อกบไว้นำแน่ ข้างๆ กัน จักหน่อยพ่อก็สิขยายบ่อกบเบิดตัวนี้
บ่ฮู้คือกันแหล้ว พุ้นป่าหญ้าอยู่พุ้น <laughs> บ่ทันแตก
ครับ นี่ครับ โซนทางนี้ก็จะมีหม่องลูกฮวกบ่พ่อนี่ กำลังเป็นไข่บ่พ่อนี่
มันเซาไข่แล้ว
อ๋อ
บ่ทันได้เอาไปใหม่
ครับ เฮาต้องฮอดเวลานะ เฮาจึงจะเอามาปล่อยใส่
แม่น อาจสิสาน้ำออก เอาน้ำใหม่ใส่
อ๋อ เฮาต้องเปลี่ยนเป็นน้ำใหม่บ่พ่อ
แม่น
ครับผม บาดนี้เริ่มแรกนี่เฮาจะเอามาลงนี่ประมาณจักคู่ครับพ่อบาด
แม่นเล่าจัก 20 นี่ล่ะ
20 คู่
20 คู่
ก็ได้ลูกเป็นหมื่นแล้ว
มันก็จั่งซั่นตั๊ว
ครับผม นี่ม้วนนี่เฮาเตรียมไว้เป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์
แม่น
เอาพ่อครับ บาดเวลาพ่อจะเอาจับคู่นี่ พ่อสิจับเวลาใดครับพ่อบาด
จับออกไปเลยแหล้ว
บ่ได้เกี่ยวกับฝนตกบ่ตกบ่พ่อ
บ่
อ๋อ ก็คือเฮาจับไปไว้เลย
น้ำใหม่ เอาน้ำใหม่ใส่ เฮาเอาออกไปเลย
เอาน้ำใหม่ใส่ เวลานั้นเพิ่นก็สิโคมกัน
แม่น
เพิ่นก็สิออกไข่ ประมาณจักอาทิตย์บาดพ่อเพิ่นจะออกไข่บาด เฮาจะพอฮู้บ่
ก็เบิ่งเอาติ
อ๋อ
บ่
ครับ เฮาต้องแนมเบิ่งอยู่ในน้ำนำ
แม่น
ถ้าพอเฮาเห็นไข่ปึ๊บแล้วเฮาก็
เอาออก
เอาแม่ออก
แม่ออก
เอาคืนมาไว้ทางพี้
แม่น
ตัวผู้ตัวแม่เฮาเอาสมกันไว้เลยอยู่บ่นี่
สมไว้ก็ได้
โอ้ ตรงนี้ก็พ่อก็สมกันไว้เลยนี่
สมกันไว้เลยแหล้ว
ทั้งผู้ทั้งแม่ บ่จำเป็นต้องแยกเลย
บ่
โอ้ เวลานั้นเฮาก็จับเป็นคู่เป็นคู่ไปปล่อยลงเลยบาด
แม่น
เอาพ่อครับ บาดพ่อสิฮู้ได้จั่งใดว่าตัวแม่ตัวผู้เป็นแนวใด
มันก็คางมันก็ดำ ตัวเถิกมัน อ๋อ เลาะคางมัน มันก็เป็นจุดดำ
ครับผม ตัวผู้นี่จะคางดำ
คางดำ
ตัวแม่นี่คางขาว
คางขาวเบิด
ครับผม โอ้ บาดคนสิคางหยังมันครับพ่อ
<laughs> จักแล้ว
จักแล้วพ่อ <laughs> นี่ครับพี่น้องครับ เบิ่งโซนทางนี้เนาะครับเนาะ เบิ่งเลยกบ โอ้ หลายแฮงเด้อพี่น้องเด้อ พ่อเพิ่นก็เฮ็ดผสมผสานอยู่ตรงนี้เนาะครับเนาะ โซนทางนี้ก็จะมีหลายแฮงครับพี่น้อง ใครสนใจอยากได้กบพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ หรืออยากได้ลูกเพิ่นนี่ครับ ก็มาติดต่อพ่อเพิ่นได้นะครับเนาะ บ่าวนองก็พาพี่น้องเข้ามาเบิ่งหลายเทื่อแล้วครับพี่น้อง พ่อเพิ่นก็จะอยู่สวนนี่แหละครับ ปลูกผักกะแยงแหน่ แล้วก็เลี้ยงปลาแหน่ นี่ครับ โซนทางนี้ก็จะมีปลา พ่อเพิ่นก็จะเลี้ยงปลา แล้วก็เลี้ยงกบ ตัวนี้จะเป็นปลาหยังพ่อนี่
ม่วนนี่ว่าสิอัน กำลังสิซื้อแพมาล้อม ว่าสิเอาปลาค่อปลาอันรวมมาไว้นี่
ครับ จะเอาปลารวมมาไว้นี่เลย
แม่น
ครับผม
เอามาม่วนน่ะ คัดออกมาไว้นี่ ปลาค่อปลาหยัง
ครับ เฮาก็จั่งจะเอามาลงไว้นี่เลย
แม่น
เฮาก็จะเตรียมบ่อไว้ แต่ว่าจะอ้อมเลยแม่นบ่พ่อ
อ้อม เอาแพมาอ้อมเบิด
ครับ ครับ
อ้อมแต่บ้วนงานเดียว
ครับ นี่ครับพี่น้องครับ โซนทางนี้พ่อเพิ่นก็จะเลี้ยงกบ โซนทางนี้บ่าวนองก็พาพี่น้องมาเล่นนำพ่อทองเหรียญแล้วนะครับเนาะ เบิ่งครับ ตาออนซอนแฮงครับพี่น้อง เทิงกบเทิงปลา พ่อเพิ่นก็สิอยู่สวนอยู่ตลอดเนาะพ่อเนาะ
แม่น
บ่าวนองก็พาพี่น้องมาเล่นนำพ่อเพิ่นแล้วเบิ่งเด้อครับผม ก็เบิ่งกบแหน่ โซนทั้งกบ แล้วก็จะพาพี่น้องไปเบิ่งปลาอีกเนาะครับเนาะ เพราะว่าพ่อเพิ่นเฮ็ดหลายอย่าง สวนยางก็มี สวนยางนี่ก็เลี้ยงไก่บ่พ่อ
ไก่แล้ว
ครับผม โอ้ มีหลายอย่างเนาะพ่อเนาะ ครบเลย ผสมประสานอยู่ในสวนเดียวนี่ครับผม นี่ครับ พ่อครับ เฮ็ดเกษตรแล้วเป็นจั่งใดบาด มีความสุขบ่
ก็ดีอยู่เลยล่ะ
ครับผม
<laughs>
ครับผม
มันก็มีความสุขดี
ครับ ดีกว่าเฮ็ดนาอยู่บ่พ่อ
โอ้ย ว่ามันดีกว่าอยู่
อ๋อ เพราะว่าพ่อได้เฮ็ดนานำอยู่บ่นี่
เฮ็ดอยู่
อ๋อ
เดี๋ยวนี้ก็เซาแล้วให้ลูก
ครับ คุมื้อนี้เฮ็ดสวนอย่างเดียวแล้ว
เฮ็ดสวนอย่างเดียว
ครับ หาเงินอย่างเดียวเลยบาด
<laughs>
<laughs> ออกจากผักกะแยงก็เป็นข่าบ่พ่อ
ท่อนตั๋ว
โอ้ ออกจากข่าก็เอากบ เอาปลา ป๊าดโธ่ นี่ครับพี่น้องเบิ่ง เบิ่งพ่อนี่ก็มีความสุขแล้วครับพี่น้อง บ่าวนองก็พาพี่น้องมาเล่นนำพ่อเพิ่นหลายเทื่อแล้วเนาะพี่น้องเนาะ
แม่น
นี่ครับผม ก็อดมาเบิ่งบ่ได้คือเก่า พ่อเพิ่นว่า บ่าวนองมาเบิ่งเด้อ พ่อเพิ่นเฮ็ดกบโซนทางนี้แล้วนี่ เฮ็ดกบแล้ว มาเบิ่งช่วงหนึ่งกำลังจะเป็นตัวน้อยเนาะพ่อเนาะ นี่ครับ เพิ่นก็เป็นรุ่นใหญ่แล้ว บ่าวนองก็มาถ่ายคลิปพ่ออีกเทื่อหนึ่งครับผม นี่ครับผม บ่าวนองก็พาพี่น้องเข้ามาเล่นนำพ่อเพิ่นแล้ว ก็ได้ความรู้หลายๆอย่างไปฝากไปต้อนพี่น้องนะครับเนาะ พ่อครับ สุดท้ายนี้สิมีหยังอยากจะฝากบ่ ผู้กำลังอยากจะเฮ็ดเกษตรไปใหม่จั่งซี้ แต่อยากเฮ็ดเนาะพ่อเนาะ
มันแต่อยากเฮ็ด
ลงมือทำเลย บ่ต้องรอ
บ่แล้ว
ครับผม ถ้ารอมื้อนั้นมื้อนี้บ่ได้เฮ็ด บ่ได้เฮ็ดเด้เนาะพ่อเนาะ
แม่น
ครับผม นี่ครับพี่น้องครับ ก็เบิ่งพ่อเป็นตัวอย่างอีกหนึ่งท่านนะครับเนาะ พ่อเพิ่นก็เฮ็ด นี่ครับผม เฮ็ดมานี่ประมาณจักปีแล้วพ่อ เฮ็ดสวนเฮามาอยู่นี่
โอ้ย 20 กว่าปีแล้ว
20 กว่าปีแล้ว ครับผม เงินนี่หมุนเวียนอยู่ตลอดเลย
มันก็ธรรมดาแล้ว
ครับ พอเฮาเฮ็ดแล้วต่างกันบ่กับเฮาบ่ทันเฮ็ดพ่อบาด
โอ้ย มันก็ต่างแล้วเนาะ
ครับ ต่างกันหลายแฮงบ่พ่อ
โอ้ย ก็หลายแล้วเนาะ
ครับ
แนวเงินมันก็ได้คู่มื้ออยู่
โอ้ ครับผม เฮาลองไล่เบิ่งบ่พ่อบาด เทิงทุกอย่างเฮาขายนี่ แต่ละมื้อเฮาสิได้จักบาทครับ
บ่ฮู้แหล้วเนาะ แนวก็เอาไปให้แต่ลูก
โอ้ ก็ลูกเฮาเป็นผู้เบิ่งแยงเนาะพ่อเนาะ
แม่น เฮ็ดไว้แล้วก็ลูก
ครับ มื้อหนึ่งมื้อหนึ่งก็สิตกประมาณพัน ได้บ่
ได้
ครับ ได้เนาะพ่อเนาะ นี่ครับ ก็จะเป็นเงินหมุนเวียน แล้วก็ใช้จ่ายในครอบครัวเนาะพ่อเนาะ
แม่น
ครับผม นี่แหละครับผม บ่าวนองก็พาพี่น้องมาเบิ่ง มาเล่น มาแยงนำพ่อเพิ่นแล้ว ก็ได้ความรู้หลายๆอย่างไปฝากไปต้อนพี่น้อง ก็ขอบคุณพ่อหลายๆครับที่ให้ชมสวน ขอบคุณครับ
ครับ
ครับผม ก็อย่าลืมในช่องกบปลาพารวยด้วยครับเด้อ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามบ่าวนองนะครับผม เพื่อเป็นกำลังใจเนาะ บ่าวนองก็จะเฮ็ดคลิปให้พี่น้องมาเรื่อยๆ คลิปนี้ก็สวัสดีครับ